สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็เป็น EP ที่ 31 นะครับ EP ที่ 31 วันนี้ผมก็จะมาแนะนำข้อมูลแชร์ความรู้เกี่ยวกับของเล่นสังกะสีนะครับ วันนี้ก็จะเป็นเจ้าจ๋อขี่มอเตอร์ไซค์ ใน วงล้อนะครับ ก็ ส่วนใหญ่เจ้าตัวนี้ หน้ากล่องของเขาอ่ะจะเขียนว่า Loop the Loop นะครับ ก็ ตัวมาตรฐานจริงๆอ่ะมันจะเป็นตัวเด็กผู้ชายผู้หญิงนะครับ เหมือนกับวิ่งในวงล้อนะครับ แต่ไม่ใช่เจ้าลิงนี้นะครับ <coughs> เขาจะทำมาสองหน้าเด็กผู้ชายกับผู้หญิง ส่วนเจ้าลิงเนี่ยก็จะเป็นตัวพิเศษที่ขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ เป็นขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ในวงล้อก็ เดี๋ยวเรามาดู dimension กันนะครับ ว่ามันไซส์ขนาดเท่าไหร่อ่ะนี่ ผมเอาให้ดูก่อนชัดๆว่ามันเป็นยังไง ที่สมบูรณ์ก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวเจ้าจ๋อเนี่ย ทำจากสังกะสีทั้งหมดเลย แล้วก็ วงล้อของเขาเนี่ย ด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นโลหะนะครับ อ่ะมาดู dimension กันว่ามัน dimension เท่าไหร่ dimension ของมันนะครับ ขนาดของมันก็ เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ ประมาณ 6 นิ้วนะครับ ทั้ง บนและล่าง ประมาณ 6 นิ้วนะครับ แล้วก็ตัวเจ้าจ๋อเนี่ย ความสูงคร่าวๆเขาจาก หมวกบนถึงพื้นล่างก็เกือบ 5 นิ้วนะครับ ตัวนี้ ก็ ทำจากสังกะสีทั้งหมด ก็จุดสังเกตก็ไม่ค่อยมีอะไรมากครับ พวกนี้ มันจะไม่ค่อยบุบนะ ผมได้มา ก็จะมีนิดนึงก็คือ ด้านท้ายจะต้องมีธงนะตัวนี้ ต้องมีธง ติดมาถ้าตัวสมบูรณ์นะครับ แล้วก็จะมีเขาจะมีปั๊ม Made in Japan อยู่ที่ตรง เดี๋ยวผมขอดูอีกทีหนึ่ง ตัวนี้จะอยู่ที่ด้านหลังนะครับ <coughs> ตรงคอล้อ เห็นไหมเอ่ยอ้าวบังเนี่ยมันจะอยู่แถวนี้นะครับ เห็นไหมเนี่ย อยู่ตรงนี้ โอเค ปั๊ม Made in Japan นะครับส่วนใหญ่ เจ้าตัว Loop the Loop เนี่ย บริษัทที่ผลิต เยอะมากมากที่สุดก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของ Modern Toy นะครับ สัญลักษณ์เขาก็จะเป็นตัว M กับตัว T นะครับ Modern Toy ก็เป็นงานในยุคปี 1950 เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็ เวลาไขลานก็จะต้อง มาไขลานที่ตัว built-in ข้างหลังนะครับ ไขเสร็จปุ๊บแล้วก็วางกับพื้น เดี๋ยวผมจะทิ้งคลิปการเล่นให้ดูนะครับ ท้ายคลิปว่าเป็นยังไง เพราะว่าเจ้าตัวนี้เวลามันเล่นอ่ะมันใช้พื้นที่มากนะครับ ต้องใช้พื้นที่เป็นวงกลม เพราะว่าเขาจะ วงล้อเขาจะหมุนไปเรื่อยๆ หมุนไปเรื่อยๆ จนกว่าลานจะหมดนะครับ แล้วก็จะมีเสียงกระดิ่งด้วย ก็ ตัวนี้ก็ คร่าวๆนะครับ สนนราคาก็ ถ้างานนอกกล่อง ก็น่าจะอยู่ประมาณสัก ไม่เกิน 150 เหรียญนะครับ ตัวนี้นะครับ เจ้าลิงเนี่ยผมได้มาหลายตัวแล้วไม่เคยได้กล่องแท้เขาเลยนะครับ เพราะก็กล่องแท้เขาหายากนะหายากกว่าตัว 3-4 เท่าเลย แล้วก็ ราคาค่อนข้างที่จะสูงด้วยนะครับ ถ้ามีกล่องแท้นะทางที่กล่องก็ ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ เป็นแค่กล่องกระดาษแล้วก็ สกรีน แปะกระดาษทับกล่องสีน้ำตาลอีกทีหนึ่งก็ ไม่รู้ เป็นเขาเรียกอะไรอะ สำหรับนักสะสมนะครับ <laughs> กล่องแท้ก็เลยทำให้มัน ของมันราคาสูงขึ้นนะครับ ก็ ส่วนใหญ่ถ้ามีกล่องแท้ก็น่าจะราวๆไม่เกิน 300 เหรียญนะครับ 300 เหรียญสหรัฐก็ อยากทราบเท่าไหร่ก็ลองเอา 40 คูณได้เลยนะครับ ตอนนี้ราคา ประมาณนั้นนะครับ สำหรับ ใน eBay นะ ใน Yahoo นี่ผมไม่ทราบนะตอนนี้เรทราคาไปเท่าไหร่เลย แต่ก็ Yahoo ก็คงไม่ค่อยเห็นนะครับ เจ้าตัวนี้ ลิงก็นานๆก็จะโผล่มาสักทีนะครับ ก็ วันนี้ก็ EP ที่ 31 ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดมีคำถามเกี่ยวกับของเล่นสังกะสีนะครับ ก็ สอบถาม inbox ส่วนตัวใน Facebook ผมหรือ เพจของทางร้านได้นะครับ Tin and Toy แล้วก็ ท่านใดที่ชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปวิดีโอของเล่นมาแชร์ความรู้กันอีกนะครับ ก็วันนี้ก็ EP ที่ 31 ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็เจอกัน EP หน้าครับ สวัสดีครับ